สวัสดีครับ พี่ชื่อนายยศพัฒน์ทิพยจันทร์นะครับ เป็นศิษย์เก่าภาควิชาเศรษฐศาสตร์ คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับ ปัจจุบันประกอบอาชีพรับราชการนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนน้องๆนะครับ มาศึกษาต่อที่ภาควิชาเศรษฐศาสตร์ คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับ ต้องบอกว่าภาควิชาเศรษฐศาสตร์ของเราเนี่ยสามารถผลิตนักศึกษาซึ่งออกไปเป็นบัณฑิต ในฐานะเศรษฐศาสตร์บัณฑิตเนี่ยได้รับการยอมรับในตลาดแรงงานอย่างสูง ไม่ว่าจะเป็นทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนะครับ ซึ่งปัจจุบันมีรุ่นพี่ของเราที่จบการศึกษาแล้วก็ไปเติบโตในสายงานต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นบริษัทเอกชนยักษ์ใหญ่ บริษัทที่มีชื่อเสียง ศึกษาต่ออยู่ต่างประเทศ รวมถึงทำงานต่างประเทศ อีกทั้งยังภาคราชการก็มีเยอะเช่นกันนะครับ ก็ขอให้น้องๆมั่นใจได้เลยนะครับว่าถ้ามาศึกษาต่อที่ ภาควิชาเศรษฐศาสตร์ คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีแล้วเนี่ย น้องๆจะไม่ผิดหวังครับ เรามีคณาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญในศาสตร์เศรษฐศาสตร์ และ มีประสบการณ์ต่างๆ ที่จะมาช่วยสอนให้น้องๆได้มีความเข้าใจถึงหลักการวิธีคิด วิธีวิธีทางปฏิบัติ และก็สามารถพัฒนาตัวเอง และก็ไปต่อยอดได้ถึงเป้าหมายถึงความฝันที่ตั้งใจไว้แน่นอน อย่าลืมมาเรียนที่เศรษฐศาสตร์ราชมงคลธัญบุรีด้วยกันนะครับ